ตัวแรกครับ เห็นไหมครับ เฮ้ย ตัวโตด้วย พอน้ำลงเริ่มไหลลงก็เริ่มมีตัวเลยครับ สามไม้รวด ดูครับโอ้โห น้ำดำเลย ตัวนี้มาจับแทน โดนเลย กลับไปทำซาซิมิกินครับ
นี่คงเป็นครั้งแรกกับการขี่มอเตอร์ไซค์ไปตกหมึก กับลมหนาวแรกของปี ที่พัดผ่านมาในวันหยุดของผมพอดี โดยที่จุดมุ่งหมายของเราในวันนี้ก็คือเกาะสีชัง จังหวัดชลบุรี โดยที่เราจะขี่รถไปจอดที่ท่าเรือเกาะลอย อำเภอศรีราชา ก่อนที่เราจะนั่งเรือข้ามไปเกาะสีชัง ซึ่งวันนี้เราก็จะไปให้ทันเรือรอบแรก ซึ่งจะออกในเวลา 7 โมงเช้า แล้วเราก็ถึงท่าเรือเกาะลอย เดี๋ยวขี่รถเข้าไปจอดข้างในครับ ค่าโดยสารคนละ 60 บาท
หนึ่งใบครับ
เอาพาไปแจกเป็นกระสอบเลยหลวงปู่เนี่ย
แจกเดียวกันนั่นแหละ
ถึงเกาะสีชังแล้วครับ ลมที่นี่แรงมากครับ ไม่รู้ว่าวันนี้เราจะได้ตัวไหม เดี๋ยวเราต้องไปเอารถที่เราจองไว้ก่อนนะครับ
ตอนนี้เราได้รถแล้ว ว่าถ้ำพัง สวยไหมเพื่อน โคตรสวย ด้านนี้ลมเบานะ ก็ถึงแล้วนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราเข้าถ้ำ หาถ้ำพังก่อน ตรงนี้จะเป็นข้างในสุดนะแหลมถ้ำพัง ด้านนี้น่าจะตกได้นะครับเพราะว่าลมเงียบกว่าด้านหน้าเกาะ เดี๋ยวกินข้าวก่อน เดี๋ยวเริ่มลุยเลย ซื้อ ข้าวเหนียวมา ตัวแรกมาแล้วครับเพื่อนๆ โอ้โห ดูมันจับเลย โอ้โห ดูดิ เฮ้ย สุดยอด อุ้ย เห็นไหมครับ เฮ้ย ตัวโตเลยครับ โอเคนับหนึ่ง นี่ครับเพื่อนๆ ฮ่าฮ่าฮ่า ตัวแรกครับ ไปเดี๋ยวเราชม ตัวที่สองครับผม เฮ้ย ตัวไม่โตครับตัวนี้ ครับ ตัวโตด้วย มีไซส์ด้วย เฮ้ยเท่าตัวแรกเลยตัวนี้ เอ้ย พอน้ำลงเริ่มไหลลงก็เริ่มมีตัวเลยครับ สามไม้ลวด เฮ้ย ดูครับโอ้โห น้ำดำเลย เดี๋ยวลองดูอีก ไม้ดิ <coughs> โอ้ ตัวนี้พ่นหมึกกระจายเลยครับ ครึ่งวันเช้านี่ไม่ได้ตัวเลยครับนึกว่าตกหมึกไม่เป็นแล้ว พอย้ายมาท่ายายทิมโอเคได้เรื่องเลย อันนี้ผมอยู่ด้านนอกนะ เลยแหลมงูมานิดเดียวตรงนั้น ผมไม่ได้เข้าไปข้างในนู้นนะครับ ตัวไม่โตมากเฮ้ย ถ้าหนักอยู่เหมือนกันนะ โอ้จับไกลมากเลย ตัวนี้ พ่นน้ำดำมาเลยครับ จับไกลมากครับ ตัวเล็กนิดเดียวเองทำไมแรงเยอะ แน่ เอาต่อครับ จับไกลมากเลยครับเดี๋ยวต้องตีไกลๆหน่อย ไม้นี้ไม่ได้ครับ น้ำตรงนี้น่าเล่นมากเลยครับเพื่อนๆ โอ้ดูดิ เป็นทรายขาวเลย ก็ได้ 3-4 ตัวแล้วครับเดี๋ยวย้ายไปที่อื่นดีกว่า จะได้ไม่เสียเวลา เดี๋ยวลองเลาะไปเรื่อยๆครับตรงนี้ โดนแล้วครับหมายแรกเลยเพื่อน ตอนนี้เราย้ายมาหาถ้ำพังแล้ว ที่เมื่อเช้าเรามาแล้ว ไม่ได้ตัวเลย เฮ้ย คงจะเป็นหมายสุดท้ายแล้ววันนี้ บ่าย 2 โมงแล้วครับ บ่าย 2 โมงกว่าแล้ว มีดึงครับ สายใหญ่ด้วยนะเนี่ย จับแล้วก็ปล่อยจับแล้วก็ปล่อย ไม่เอาครับ มีตัวตามอยู่นะครับมันเนี่ย ไม่รู้จะจับเปล่า จับแล้วครับไม่ปล่อย สองตัวเลยนี่ไงโดนแล้ว โดนเลย ไอตัวนั้นจับแล้วมันปล่อยไป ตัวนี้มาจับแทน โดนเลย กลับไปทำซาซิมิกินครับ ว่าจะนั่งเรือรอบ5 โมงกลับ จะได้ มีเวลาครับไม่ดึกมาก วันนี้ขี่มอไซค์มาด้วย จะกลับอยู่แล้วครับ วันนี้หาตัวใหญ่ไม่เจอเลยครับเพื่อนๆ ได้ไซส์เล็กๆ ครับผม ตอนนี้ก็ได้เวลากลับบ้านแล้วนะครับ ก็สำหรับการมาพักผ่อนวันนี้ก็ พอได้หมึกติดไม้ติดมือกลับบ้านไปบ้างนะครับ มาดูกัน นี่ ถือว่า ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ แต่ว่าลมมันยังแรงอยู่อะได้เท่านี้ก็ยังโอเคแล้วล่ะ พอมีผัดกะเพรากินแล้วเพื่อนๆ หลายตัวอยู่เหมือนกันนะ แต่ว่ามันตัวไม่โตเท่าไหร่ โอเค ถือว่าเป็นของขวัญนะครับจากเกาะสีชัง